สวัสดีครับ พบกับการควบคุมกระบวนการใน อี พี ที่ เก้า นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันเรื่องของ Laplace Transform ครับ เพราะว่าวันนี้นะ มันจะเป็นสัญญาณที่มันแตกต่างกันแล้วนะ ก็คือเราจะยกตัวอย่าง Sine Wave มา ซึ่งลักษณะของ Sine Wave เนี่ย มันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็คือวาดมาให้แค่คาบเดียวนะครับ อันนี้มันก็จะไปต่อของมันนะ โอเค ผม ผมวาดรูปไม่สวยนะครับ อันนี้คือจินตนาการเอานะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าครบรอบมันก็จะเป็น สอง ที นะ คาบของมันก็คือยาว t นะครับ ดูรูปแรกก็พอ ทีนี้ปัญหาของมันก็คือเราจะต้องรู้ complex function ของมันนะครับ ซึ่ง sin omega t เนี่ยนะ โอเมก้าเท่ากับ สอง pi f นะครับ f ก็คือเท่ากับ หนึ่ง ส่วนคาบนะ t คือคาบ ก็จะมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ หรือว่า หนึ่ง ส่วนวินาทีนะครับ second ยกกำลังลบหนึ่งนะครับ หรือว่าหน่วยเฮิร์ตซ์ ซึ่งเราก็จะต้องรู้ความถี่เพื่อที่จะแปลงมาเป็นโอเมก้านะ เพราะว่าสูตรของของมันคือ sin omega t ทีนี้ complex function ของมันก็คือ e ยกกำลังลบ i คูณกับโอเมก้า t i ก็คือ imaginary number นะครับ ลบกับ e ยกกำลังลบ i โอเมก้า t หารด้วย สอง i นะครับ ก็จะเป็น complex function ซึ่งเราจะต้องรู้ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ complex function เราก็แทนในนิยามของ Laplace เลยครับ ปกติเลยนะ แล้วเราก็ integrate นะครับ ก็ทำเหมือนกับที่ผมทำให้ดูใน อี พี ที่ผ่านๆมานะครับ ก็ต้องสมมุติตัวนี้ให้เป็น u นะครับ แล้วก็ integrate แล้วก็จัดรูปนะ มันก็จะ integrate ได้คำตอบออกมาเองเป็นโอเมก้าหารด้วย s square หารด้วยโอเมก้ากำลังสองนะครับ ก็จะเป็น Laplace ของ sin omega t นะ ก็ตรงไปตรงมานะครับ ไม่ได้ยากเลยนะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เราจะใช้ตารางเลยนะครับ เราจะไม่มานั่งทำการ integrate นะครับ เพราะว่ามันเสียเวลา อันนี้ก็คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องใช้ Laplace Transform Table เป็นนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างเนาะ อันนี้ก็คือฟังก์ชันที่สำคัญสำคัญนะที่เราใช้บ่อย ตะกี้ทำให้ดูก็คือ sin omega t เนาะ แล้วก็มันจะต้องมี cos ด้วย cos omega t นะ ก็สามารถที่จะทำได้ในลักษณะเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องรู้ complex function ของ cos omega t นะ มันก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันไปนะ อันนี้ก็คือความรู้ที่คุณจะต้องรู้นะครับ และก็อันนี้ก็คือตารางที่เราจะต้องใช้บ่อยนะ เพราะว่าในโลกของความเป็นจริงเนี่ย เราเปิดหนังสือได้นะ เราใช้ Google ได้ เราไม่จำเป็นต้องท่องนะ ใครมาเรียนกับผมเนี่ย ผมจะบอกเสมอว่าห้ามท่องเด็ดขาดนะ เพราะว่าการท่องเนี่ยคือวิธีที่ผิดแล้ว เราจะไม่ท่อง ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะต้องหาคำตอบมันด้วยความเข้าใจว่ามันมายังไง นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสงสัยก็คือลองนั่งทำว่าได้คำตอบตรงไหม ซึ่งจะต้องตรงนะครับ เราจะเอาตารางนี้ไปใช้งานเลยนะครับ ในบทถัดไปนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ใน อี พี ต่อๆไปนะ อันนี้ก็คือทำให้เห็นภาพเป็นตัวอย่างว่าทำไมเราถึงจะต้องเข้าใจคณิตศาสตร์นะ เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้การพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยต้องใช้วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ไม่ใช่คุณอยู่ๆจะมาทำได้เลยเนี่ยมันไม่มีทางหรอกนะ มันข้ามสเต็ปไป แล้วเดี๋ยวมาติดตามใน อี พี ที่สิบ ครับว่าผมจะมีอะไรมานำเสนออีก